ครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ดงเมืองน้อย บรรยากาศนกนอนพี่น้อง มาเบิ่ง อันนี้ข้าวเหี่ยเด้อพี่น้อง พาเบิ่งผลผลิต มื้อนี้มาไล่งัว มาเอางัวเข้าคอกพี่น้อง หลังจากที่ลอยซื้อไว้ ลอยซื้อไว้หลายแม่อยู่ เสือซุ่มนะ ลอยซื้อไว้อยู่พี่น้อง ให้ลุงเพิ่นเลี้ยงไว้ถ่า <coughs> บรรยากาศท้องทุ่งบ้านเฮาพี่น้อง บรรยากาศ ซื้อไว้ประมาณสองแม่ บัดนี้มันออกลูกได้สองตัว ได้สี่ตัวแล้วพี่น้อง <coughs> ให้ลุงเลี้ยงไว้ ลุงเลี้ยงไว้ถ่า พุ้นน่ะพี่น้องเบิ่งดู งัว <coughs> งัวลุงก็มีหลายเด้อพี่น้อง อันนี้ขี้ตม อันนี้เงิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 14 แม่พี่น้อง 14 ตัว 14 ตัวนี่คือ ผมซื้อให้ลุงเลี้ยงไว้สองแม่ ออกลูกมาได้สองตัวพี่น้อง บรรยากาศ เบิ่ง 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 เงินบ่น้อยๆ แสนเด้พี่น้องเนี่ย <coughs> เงินหลายแสนอยู่ เดี๋ยวงัวเข้าคอกบัดเนี่ย บรรยากาศมันยากตัวงัวพี่น้อง ชีวิตนี่แหละครับ ไปเฮ็ดงานอยู่พุ้นก็เก็บเงิน โบนัสออกก็เอามาซื้องัวไว้ ปีละโต ปีละโต ปีละแม่ ก็ได้อยู่ สองแม่ ออกลูกได้สี่โตพี่น้อง เลยาไปใส่ละ เลยาพุ้นน่ะพี่น้อง งามบ่ นะครับ พี่น้อง ท้องทุ่ง บรรยากาศ นี่เมษาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขามัน ฝนมันตกมันเขามันขึ้น ให้เบิ่งล่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาส่ำนี่แหละครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเลยครับ